สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน ในวันนี้เราก็จะมาเรียนธรรมบทภาคที่แปดกันต่อ เป็นประโยคสนใจประโยคที่ยี่สิบห้าขอให้นักศึกษาทั้งหลายเปิดหนังสือธรรมบทไปที่หน้าหนึ่งร้อยสิบสองเรื่องมหาปชาปตีโคตมีเริ่มตั้งแต่ต้นเรื่องเป็นต้นไป มหาปชาปตีโคตมีวัตถุอันว่าเรื่องแห่งพระนางมหาปชาบดีโคตมีมะยาอันข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าวต้นเรื่องต้องขึ้นมะยาอันข้าพเจ้าเข้ามาทุกครั้งครับวุจเตเป็นกรรมวาจกนะครับตัวนี้ สถานว่าพระศาสดาวิหารันโตเมื่อทรงประทับอยู่เชตวเนในพระเชตวัน อารัพภะทรงปารภ มหาปชาปติงซึ่งพระนางมหาปชาบดีโคตมิงผู้โคตมีกเถสิตรัสแล้วธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้ อิติว่ายัสสะกาเยนะดังนี้เป็นต้นอิติต้นเรื่องให้แปลว่าดังนี้เป็นต้นทุกครั้งนะครับหิดังจะกล่าวโดยพิสดารมหาปชาปตีอันว่าพระนางมหาปชาบดีโคตมีผู้โคตมีสปริวาราผู้เป็นไปกับด้วยบริวารสัมปติจิตวาทรงรับพร้อมแล้วครุธรรมเมซึ่งครุธรรมทั้งหลายอัฏฐแปดภควตาอนุปันเนวัตถุสมิงปัญญเต อันอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติแล้วในเพราะเรื่องอันไม่เกิดขึ้นแล้วศิรสาด้วยพระเศียรปุริโส ปิยะราวกะอันว่าบุรุษมันดนกะชาติโย ผู้มีอันประดับเป็นปกติสัมปติฉันโต รับพร้อมอยู่ตัวนี้คือสุรพิสุรพิปุพพทามัง ซึ่งพวงแห่งดอกไม้อันบุคคลพึงยินดีด้วยดี ละภิทรงได้แล้วอุปสัมปทังซึ่งการอุปสมบทอุปชาโยวาอันว่าอุปชาหรืออาจาริโยวาหรือว่าอันว่าอาจารย์อัญโยอื่นตัสสามหาปชาปติยาโคตมิยาของพระนางมหาปชาบดีผู้โคตมีนั้นนัตถิย่อมไม่มีภิกขุนิโยขึ้นมานะครับอันว่าภิกษุณีทั้งหลายอารัพภะปรารภเถริงซึ่งพระเถรีลัทธุปสัมปทังผู้มีอุปสมบทอันได้แล้วเอวังอย่างนี้กระถังยังวาจาเป็นเครื่องกล่าวอิติว่า อาจาริยุปัชฌายาอันว่าอาจารย์และอุปชาทั้งหลาย มหาปชาปติยาของพระนางมหาปชาบดีโคตมิยาผู้โคตมีณปัญญายันติย่อมไม่ปรากฏสามหาปชาปตีโคตมีอันว่าพระนางมหาปชาบดีผู้โคตมีนั้นคันหิทรงถือเอาแล้วกาสายานิซึ่งผ้ากาสายะทั้งหลายสัตเถนะเอวะด้วยมืออันเป็นของพระองค์นั่นเทียวอิติดังนี้สมุทฐาเปสุงให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้วอปเรนะสมเยนะโดยสมัยอื่นอีกจะปนะก็แล ภิกขุนิโยอันว่าภิกษุณีทั้งหลายวัตวาครั้นกล่าวแล้วเอวังอย่างนี้กุกุจจายันติโย ประพฤติรังเกียจอยู่กโรนติหลังอุโปสถังเติมกโรนติเข้ามาตัวหนึ่งนะครับย่อมกระทำอุโปสถังซึ่งอุโบสถสัตทิงกับตายะมหาปชาปติยาโคตมิยา ด้วยพระนาง มหาปชาบดีผู้โคตมีนั้นณเอวะหามิได้นั่นเทียวกโรนติย่อมกระทำปวารณังซึ่งประวารณาสัตทิงกับตายะเถริยาตัวนี้ก็ได้นะครับด้วยพระเถรีนั้นณหามิได้ตาภิกขุนิโยอันว่าภิกษุณีทั้งหลายเหล่านั้นคันตวาไปแล้วอาโรเจสุงกราบทูลแล้วตังอัตถังซึ่งเนื้อความซึ่งเนื้อความนั้นตถาคตัสสปิแม้แก่พระตถาคตเจ้าสัทธาอันว่าพระศาสดาสุตวาทรงสดับแล้วกถางซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวตาสังภิกขุณีนังของภิกษุณีทั้งหลายเหล่านั้นวัตวาตรัสแล้วว่าครุธรรมมาอันว่าครุธรรมทั้งหลายอัฏฐแปดมะยาอันเราทินนาให้แล้วมหาปชาปติยาแก่พระนางมหาปชาบดีโคตมิยาผู้โคตมีอหะเมวัสสาตัดบทเป็นอหังบวกเอวะบวกอัสสานะครับอหังเอวะอันว่าเรานั่นเทียวอาจริโยเป็นอาจารย์อัสสามหาปชาปติยาโคตมิยาของพระนางประชาบดีผู้โคตมีนั้นอัมหิย่อมเป็นอหังเอวะอันว่าเรานั่นเทียวอุปชาโยเป็นอุปชา อัสสามหาปชาปติยาโคตมิยาของพระนางมหาปชาบดีผู้โคตมีนั้นอัมหิย่อมเป็นเติมอัมหิเข้ามาสองตัวเป็นกริยาคุมภาคของอหังนะครับกุกกุจจังนามะชื่ออันว่าความรังเกียจขีนาสเวสุในพระขีณาสพทั้งหลายกายทุจริตาทิวิระหิเตสุผู้เว้นแล้วจากทุจริตมีกายทุจริตเป็นต้นตุมเหหิอันเธอทั้งหลายณกัตตพังไม่พึงกระทำอิติดังนี้เทเสนโตเมื่อทรงแสดงธรรมังซึ่งธรรมอาหาตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่าทุกกตังกัมมังอันว่ากรรมอันอันบุคคลกระทำชั่วแล้วกายเยนะโดยกายวาจายะโดยวาจามนสาโดยใจยัสสะปุคลัสสะของบุคคลใดนัตถิย่อมไม่มีตะมหังตัดบทเป็นตังบวกอหังนะครับอหังอันว่าเราพรูมิย่อมเรียกตังบุคลังซึ่งบุคคลนั้นสังวุตังผู้สำรวมแล้วฐาเนหิโดยฐานะทั้งหลายตีหิสามพรามนังว่าเป็นพรามอิติดังนี้ตัวพรามนังสัมพันธ์ว่าสัมภาวนะนะครับกัมมังอันว่ากรรมสาวัชชังอันเป็นไปกับด้วยโทษสาวัชชังคือว่าทุกขุทริยังอันมีทุกข์เป็นกำไรทุกขุทริยังคือว่าอปายะสังวัตตนิกังอันประกอบแล้วในอันยังสัตว์ให้เป็นไปพร้อมเพื่ออบายทุกกตังอิติชื่อว่าทุกกตังตัทถคาถายังในพระคาถานั้นอิติศัพท์ตัวนี้ให้แปลว่าชื่อว่าครับอัตโถอันว่าอาจว่าอหังอันว่าเราวะทามิย่อมเรียกปุคลังซึ่งบุคคล ทวาระปิหิตังผู้มีทวารนั้นปิดแล้วกายทุจริตาทิปเวสนะนิวารณัฏฐายะเพื่อต้องการแก่อันห้ามซึ่งอันเข้าไปแห่งทุจริตมีกายทุจริตเป็นต้นการเนหิโดยเหตุทั้งหลายตีหิสามกายาติหิมีกายเป็นต้นเอเตหิเหล่านั้นพรามนังว่าเป็นพรามอิติดังนี้ปทวยัสสะแห่งหมวดสองแห่งบทว่าตีหิฐาเนหิอิติดังนี้เทศนาวสาเนในการเป็นที่สุดลงแห่งเทศนาชนานว่าชนทั้งหลายพหูมากปาปุนิงสุบรรลุแล้วอริยผลานิซึ่งอริยผลทั้งหลายโสตาปฏิผลาทีนิมีโสดาปฏิผลเป็นต้นอิติดังนี้แลมหาปชาปตีโคตมีวัตถุอันว่าเรื่องแห่งพระนางมหาปชาบดีผู้โคตมีนิธิตังจบแล้วอิติมาสุดท้ายประโยคนะครับตรงนี้ให้ท่านให้แปลว่าดังนี้แลสารีปุตตะเถระวัตถุอันว่าเรื่องแห่งพระเถระชื่อว่าสารีบุตรมยาอันข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าวสัทธาอันว่าพระศาสดาวิหารันโต เมื่อประทับอยู่เชตวเนในพระเชตวันอารัพภะทรงปรารภสารีบุตรเถรังซึ่งพระเถระชื่อว่าสารีบุตรกเถสิตรัสแล้วธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้ว่ายัมหาธรรมังวิชานยะอิติดังนี้เป็นต้นโสกิระอายสมาสารีปุตโตได้ยินว่ากิระนะครับอันว่าพระสารีบุตรผู้มีอายุนั้นปะไคหะประคองแล้วอัญชลิงซึ่งอัญชลีประโยคยะตะนะครับอัตตาอันว่าตนสุนาติย่อมฟังอิติว่าเถโร อันว่าพระเถระวสติย่อมอยู่ยัตสังทิสายังในทิศใดอิติดังนี้ตะโต ทิสะโตแต่ทิศนั้นกัตตวานิปัจฉินอนกระทำแล้วสีสังซึ่งศีสะตะโตทิสะโตวะแต่ทิศนั้นเทียวปัฏฐายะจำเดิมอัสสชิเถรัสสะสันติเก ธัมมังสุตวาโสตาปฏิพลังปัตตะกาลโตแต่การแห่งตนฟังแล้วซึ่งธรรมในสำนักของพระเถระชื่อว่าอัสสชิบรรลุแล้วซึ่งโสดาปฏิผลภิกขูอ่านว่าภิกษุทั้งหลายจินเตตวาขึ้นมานะครับคิดแล้วว่าสารีปุตโตอ่านว่าพระเถระชื่อว่าสารีบุตรมิจฉาทิฏฐิโก ผู้มีทิฏฐิผิดนามัสสมาโนวิจรติย่อมเที่ยวกราบไหว้อยู่ทิสาซึ่งทิศทั้งหลายอัจฉปิแม้ในวันนี้อิติดังนี้อาโรเจสุงกราบทูลแล้วตังอัตถังซึ่งเนื้อความนั้นตถาคตัสสะแก่พระตถาคตเจ้าสถานว่าพระศาสดาภิกขุงทรงยังภิกษุปโกสาเปตวาให้ร้องเรียกแล้วเถรังซึ่งพระเถระปุจิตวาตรัสถามแล้วอิติว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตรกิระได้ยินว่าตะวังอันว่าเธอนามัสสันโตวิจรติย่อมเที่ยวกราบไหว้อยู่ที่สาซึ่งทิศทั้งหลายสัจจังจริงหรืออิติดังนี้วจเนครั้นเมื่อคำว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญตุมเหอันว่าพระองค์ทั้งหลายเอวะนั่นเทียวชานาถะย่อมทรงทราบนมัสนะภาวังวาซึ่งความเป็นคืออันกราบไหว้หรืออนะมัสนะภาวังวาหรือว่าซึ่งความเป็นคืออันไม่กราบไหว้ทิสาซึ่งทิศทั้งหลายมะมะแห่งข้าพระองค์อิติดังนี้ภาวะศัพท์มากับยุปัจจัยนะครับท่านแปลว่าความเป็นคืออันเถเรนะอันพระเถระวุตเตกราบทูลแล้ววัตวาตรัสแล้วว่าคืออยู่หน้าต่อไปนะครับภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายสารีปุตโต อันว่าพระสารีบุตรนะนะมัสสติไม่กราบไหว้อยู่ทิสาซึ่งทิศทั้งหลายปณะแต่ว่าสารีบุตโตอันว่าพระสารีบุตรนามัสสติย่อมกราบไหว้อาจริยังซึ่งอาจารย์อัตโนของตนอัสสชิเถรัสสะสันติกาธัมมังสุตวาโสตาปฏิพลังปัตตตายะเพราะความที่แห่งตนฟังแล้วซึ่งธรรมแต่สำนักของพระเถระชื่อว่าอัสสชิบรรลุแล้วซึ่งโสดาปฏิผลยันหิตัดบทเป็นยังบวกหินะครับหิจริงอยู่ภิกขุอันว่าภิกษุนิสายะอาศัยแล้วอาจริยังซึ่งอาจารย์ยังใดวิชานาติย่อมรู้แจ้งธรรมังซึ่งธรรมโสอาจริโยอันว่าอาจารย์นั้นเตนะภิกขุนาอันภิกษุนั้นนะมัสสิตโพ พึงกราบไหว้สักกัจจังโดยความเคารพเอวะนั่นเทียว อักขิวิยะราวกะอันว่าไฟพรามเนนะอันพรามนมัสสิยมาโน กราบไหว้อยู่อิติดังนี้ นี่คือวัตวาที่แปลไปแล้วนะครับ เทเสนโตเมื่อทรงแสดงธรรมังซึ่งธรรมอาหะตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่าปุคโลอันว่าบุคคลวิชานัยยะพึงรู้แจ้งธรรมังซึ่งธรรมสัมมาสัมพุทธเทสิตังอันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงแล้วยำหาอาจริยสมาแต่อาจารย์ใดนามัสสยะพึงกราบไหว้ตังอาจริยังซึ่งอาจารย์นั้นสักกัจจังโดยเคารพวะตัวนี้คืออีวะนะครับพรามโนอีวะเพียงดังอันว่าพราหมณ์นามัสสันโตกราบว่าอยู่อัคคิหุตตังซึ่งไฟอันตนบูชาแล้วอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่าพรามโนอันว่าพราหมณ์นามัสสติย่อมกราบไหว้อัคคิหุตตังซึ่งไฟอันตนบูชาแล้วสักกัจจังโดยเคารพสัมมาปริจารเนนะจะเอวะด้วยการบำเรอโดยชอบด้วยนั่นเทียวอัญชลิกัมมาทิหิจะด้วยกรรมทั้งหลายมีการกระทำซึ่งอัญชลีเป็นต้นด้วยยะถาฉันใดบุคโลนว่าบุคคลวิชานัยยะพึงรู้แจ้งธัมมังซึ่งธรรมตถาคตัปปเวทิตังอันพระตถาคตเจ้าทรงประกาศแล้วอาจริยาแต่อาจารย์ยำหาใดนามัสสยะพึงกราบไหว้ตั้งอาจริยังซึ่งอาจารย์นั้นสักกัจจังโดยความเคารพเอวังฉันนั้นอิติดังนี้ตัทธะปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสสะแห่งบทว่าอักขิอุตังวะอิติดังนี้เป็นต้นเทศนาวสาเนในการเป็นที่สุดลงแห่งเทศนาชนานว่าชนทั้งหลายพหูมากปาปุนิงสุบรรลุแล้วอริยผลานิซึ่งอริยผลทั้งหลายโสตาปฏิผลาทีนี้มีโสดาปฏิผลเป็นต้นอิติดังนี้แล สารีปุตตะเถระวัตถุ อันว่าเรื่องแห่งพระเถระชื่อว่าสารีบุตร นิธิตังจบแล้วครับนี่ก็เป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคหนึ่งในธรรมบทภาคที่แปดก็ขอให้นักศึกษาที่เรียนไปแล้วกลับไปทบทวนใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นขอให้นักศึกษาที่เรียนภาษาบาลีวันนี้จงเป็นผู้มีความสุขและความเจริญในการเรียนยิ่งๆขึ้นไปทุกคนทุกท่านเทอญ